สวัสดีค่ะ นี่คือเสียงของออมมี่ผู้ที่งามที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ออมมี่ก็สิมาร้องเพลงเมียเก่าให้ฟังนะคะ ตามคำขอ แต่ว่าออมมี่ยังร้องให้ได้นะคะ เพราะว่ามีแฟนคลับของออมของออมมี่นะคะ ขอเพลงมาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าออมมี่ก็ยังบ่ทันได้ร้องให้ฟังอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้สิร้องให้ฟังนะคะ สดๆโดยที่บ่มีดนตรีนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าคันเพี้ยนคันอีหยังก็ขออภัยนิดนึงนะคะมื้อนี้ออมมี่ไปเปิดงานที่เซ็นทรัลมานะคะ ก็แบบยกสูงสิไปค่ะเก๋ๆนะคะ แลดูแบบใสๆนะคะ แลดูเหมือนว่าแต่งหน้านะคะ แต่งแบบใสๆนะคะวันนี้นะคะ ทุกคนเห็นออมมี่ออมมี่ว่าบ่ได้แต่งหน้านะคะอีหลีค่ะงามแบบธรรมชาตินะคะ ค่ะเริ่มเลยนะคะ อะแฮมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หากว่าอ้ายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอ้ายยังมีชีวิตอยู่ อยากให้อ้ายได้ฮับได้ฮู้ น้องยังห่วงหา กินบ่ได้วันอ้ายจากไป น้ำตาไหลยามคิดพ้อหน้า ได้แต่ถามกับสายลมว่า อ้ายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอ้ายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอ้ายยังหายใจ อยู่ อยากให้อ้ายได้ฮับได้ฮู้ น้องยังคือเก่า เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอ้ายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอ้ายยังหายใจ อยู่ อยากให้อ้ายได้ฮับได้ฮู้ น้องยังคือเก่า เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิด ฮอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีไผ เมียเก่าคนดี นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอ้ายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา จบแล้วค่ะเพลงนะคะวันนี้ออมมี่กับร้องเพลงให้ฟังกี่เก๋นะคะเพลงเมียเก่าจันแทนเราเด้อค่ะค่ะลองบ่ถึงใจก็ขออภัยณที่นี้นะคะแต่ว่าออมมี่ก็ตั้งใจสุดๆแล้วนะคะพบกับออมมี่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ออมมี่ขอแต่งหน้านอนนิดนึงนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆทุกคนรักนะคะจุ๊บๆ